สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Normal Day Diary มากับ การรีวิวงานศิลปะหนึ่งชิ้นที่เพิ่งทำเสร็จไป ภูมิใจมากครับ <laughs> ก็เป็นงานชิ้นแรกในรอบ หลายๆปีครับที่ทำเป็นชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ปกติแล้วจะวาดงานชิ้นเล็กๆครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำงานชิ้นใหญ่เสร็จใหญ่มากนะ นะ เกือบเละนะ มีเกือบพัง เพราะว่าเราไม่เก่งเรื่องสี เราวาดรูปพอได้ แต่ลงสีเราไม่เก่ง <laughs> ตอนแรกเนี่ยสี ตอนแรกสี background ตรงเนี้ย สีฉากตรงเนี้ย โอเคแล้วนะ คือเป็นสีส้มเหลือง เป็นสีส้มเหลือง แต่เราคิดด้วยความแบบ อยากให้มันออกศิลปะหน่อยนึง <laughs> ก็เลยอยากเอาสีเขียวไปเบรก พอเอาสีเขียวเข้าไปใส่ปุ๊บ ทีนี้เกือบเละครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ต้องเอาทิชชู่เนี่ย ชุบน้ำแล้วก็ เปิด เอาออก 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 ก็เลยแบบพอดูได้ <laughs> แต่เป็นความพังเล็กน้อยนะ ถ้าเขียนไดอารี่เวอร์ชันนี้เนี่ย ก็แหละ ปั้นจะเล่าถึง ความพังของการ ลงสีแล้วมันออกมาเน่า แล้วแต่ว่ายังกลับมาได้ เป็นอะไรที่เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ พอดี ก็อาจจะเป็น ก็คืออยากจะเขียนเป็นไดอารี่แหละ แต่ว่า วันนี้ใช้พลังงานไปหมดแล้ว นะครับ กับ งานอาร์ตชิ้นนี้ ก็เลยเป็น ไดอารี่แบบ แตกต่างออกไป ใน EP นี้นะครับ เป็นรีวิว เป็นไดอารี่แบบรีวิวงานอาร์ตแล้วกัน นะครับ แต่คอนเซปต์ก็คือของช่องมันก็ เป็นเรื่องวาดเขียน เขียนไดอารี่ บันทึก กิจกรรมในชีวิตประจำวันครับ ก็คงไม่ได้หลุดคอนเซปต์ไปมากมายเนาะ นะครับ อันนี้ก็รอมันแห้งนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือแบบ น่ารักนะ พอใจกับผลงานของตัวเองมาก นะครับ คือมันน่ารักนะ คือเพิ่งรู้ตัวว่า เราชอบงานแนวน่ารักน่ารักนี้นะครับ แล้วสีที่เราใช้อ่ะ คือสีนี้นะ สีน้ำ เราเพิ่งค้นพบอะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ได้ชอบสีน้ำ เราไม่ได้ชอบความโปร่งของสีน้ำ เราชอบความทึบไปเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว หลังจากใช้สีน้ำเซตนี้หมด เราจะเปลี่ยนเป็นสีอะคริลิก นะครับ เปลี่ยนเป็นสีอะคริลิก แล้วเราก็จะเริ่ม ทำงานชิ้นใหญ่แบบนี้สลับกับ คอนเทนต์หลักเนื้อหาหลักที่เป็นปั้นไดอารี่นะครับ มาอัพลงให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ เอางานอาร์ตเอาอะไรบางอย่างมาแชร์กัน เป็นบันทึกประจำวันนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีครับ